สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้านหลานชาวนาลั่นทุ่ง Channel นะครับ คลิปนี้อยู่กับน้องไบร์ทนะครับ นี่เจ้าของพรพงษ์ ใช่ไหมน้องไบร์ทเจ้าของพรพงษ์ไหม
ใช่ครับ
นะครับ หกล้อนะครับ เป็นรถหกล้อ หกล้อหกน็อต นะครับ พรพงษ์สาว นี่จะเป็นกลางสิบห้านะครับ กลางสิบห้าสองใบ แล้วก็มีแหลมกระดาษ นะครับ ตู้เบสก็เป็นตู้เบสสิบแปดนะครับมวยสี่ เป็นตู้ ดับเบิลยู นะครับ หกใบ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ นี่เป็นแหลมจรวดนะครับ แหลมจรวด อันนี้เป็นสิบห้านะครับ ดอกสิบห้า เอ็ม เอส นะครับ ข้างละสาม รวมสองข้างก็เป็นหกนะครับ แล้วก็ตู้หนึ่งจะมี แหลมอยู่ประมาณ แหลมจรวดประมาณสี่ สี่ดอกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแหลมกระดาษสิบสองนะครับ ประมาณสี่ใบ รวมทั้งหมด อ่า แหลมประมาณ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แล้วก็ตัวใหญ่อีก สอง สิบสี่ สิบหก นะครับ แต่กลางนี่จะออกประมาณออกโทนแหลมนะครับ แหลมกระดาษ หลายคันนะครับ หลายคันใช้ หลายคันเขาใส่กันนะครับ มีหลาย มีหลายคันมากนะครับที่เขาใส่กัน อันนี้เป็น อ่า Audio Device นะครับ สิบแปด ไว้สี่นิ้ว นะครับ ตู้ ดับเบิลยู หกใบนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในรถนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นประตูนะครับ ระบบประตู มีไม่กี่คันนะครับ ที่เป็นประตูนะครับ มีไม่กี่คัน อันนี้ก็เป็น Mix Craft Audio นะครับ สิบสอง Channel แล้วก็มี Audio Interface นะครับ สีส้มๆ อันนี้เป็น คาเบตนะครับ เป็นประดิษฐ์เจริญ บี สองพัน นะครับ นี่สองแท่น แล้วเป็นฮอนนะครับ ข้างนี้เป็นฮอน เอ็น พี อี นะครับ ฮอนของ เอ็น พี อี แล้วก็ชุดปรี ชุดปรีกับปรีผสมคอร์สนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นชุดนะครับ ขับกลาง นะครับ ฝั่งนี้ชุดขับกลางนะครับ นี่ก็เป็น แอมที่ประกอบมานะครับ แต่ว่าบอร์ดก็เป็นบอร์ดของ เอ็น พี อี นะครับ บอร์ดของ เอ็น พี อี แล้วก็เป็น อี คิว นะครับ อี คิว อันนี้ อี คิว เบส คันนี้ไม่มีปีนะครับ คันนี้ไม่มีปีเบส แต่ว่าเป็น อี คิว อี คิว เบส แล้วก็กลางแหลมนะครับ แยกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ข้างนี้นะครับ เป็นชุดหลังแต่ว่า ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่อันนี้นะครับ เป็นชุดเก่า ไม่ใช่ชุดหลังนะครับ อันนี้เป็นชุดเก่า นะครับ อันนี้ ดู เครื่องปั่นนะครับ อันนี้เครื่องปั่นสี่ สองสูบนะครับ เป็น สิบสี่แรง นะครับ ได้สิบโล ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ครับ นี่ดูฝั่งทางนี้ดีกว่า โอ้ นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ ของคูโบต้า อันนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็น ดนตรีสดนะครับ น่าจะมีดนตรีสด มันเป็นเวทีดนตรีสดนะครับ นี่มีบันไดนะครับ มีบันไดค้าง ก็ฝากรถแห่พรพงษ์ด้วยนะครับ รถแห่พรพงษ์ซาวนะครับ คันนี้ก็ผมก็เพิ่งเพิ่งมาเจอครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพิ่งมาเห็นของเขาครั้งแรกเหมือนกัน มารอบที่แล้วมา รถแห่ ดวงรัตน์ แล้วก็ไป แอล พี พี ก็ไม่ได้มานะครับ เพราะว่ามันมันมืดค่ำแล้วก็เลยรีบกลับนะครับ วันนี้ก็มาแก้มือ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นโครง โครงรถโครงเดิมนะครับ ที่มาจากเจ้าของเก่าเขานะครับ โครงรถเป็นโครงเดิม แล้วก็แค่มาดัดแปลงใส่ตู้ ดับเบิลยู เฉยๆนะครับ นี่ พรพงศ์ซาว เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด สอง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด นะครับ สองเบอร์โทรนี้ นะครับ รับงานทั่วเมืองแพร่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับ อนาคตเจ้าของเขาก็บอกว่า จะพ่นสีใหม่นะครับ เพราะว่าสีนี้มันลอก นะครับ สีนี้ก็มากับมาจากเจ้าของเก่าเขานะครับ สีมันลอก <coughs> ช่วงนี้ก็น่าช่วงนี้ก็อาจจะได้ ถ่ายแบบว่าแนวรีวิวแบบนี้นะครับ แนวแบบ แนะนำรถไปนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานนะครับ มีงานก็เลื่อน นะครับ ช่วงนี้งานเขาก็เลื่อนก็ยกเลิกนะ เพราะว่า ก็ อย่างว่านะครับ นี่ อันนี้เป็น ซี่ไอตัวกลมๆนะครับ ครับก็คลิปนี้อาจจะได้อาจจะไม่ได้ฟังเสียง แต่คลิปหน้าก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าผมก็ มาโซน ในเมือง ก็สองสองรอบแล้วนะครับ ที่มาโซนในเมือง นะครับ ปีหน้าก็มีแน่นอนนะครับงาน เริ่มมา ตู้เบสนี้ ตู้เบส W นะครับ ตู้ใหม่ นะครับ เมื่อก่อนเป็นของประดิษฐ์เจริญไอ หน้าคว่ำดอกคว่ำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นตู้ W ดับเบิลยู สิบแปด Voice สี่ Audio Device ก็ฝากรถแห่นะครับ ฝากรถแห่พรพงษ์ ไว้ด้วยกันละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ รถแห่พรพงศ์ซาว แล้วก็ฝากติดตาม ทีมงาน ชมรมรถแห่เมืองแพร่นะครับ ไดน่า สามพัน ดีเซล ส่วนมากก็เป็นรถแห่ไดน่านะครับ มาเป็นรถแห่ไดน่า อย่างว่าแหละครับ มัน มันก็ ราคามันก็ถูกนะครับ มันก็ถูก ก็ไม่ถึงล้าน แต่ละคันไม่ถึงล้านครับ แต่ละคันก็แค่หลักหลักแสนเองนะครับ <coughs> เมื่อก่อนก็เป็นดนตรีสด แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ เขาก็เลิกนะครับ เลิกเล่นดนตรีสดกันเพราะว่า อย่างว่าค่าจ้างดนตรีสดมันแพงนะครับ ค่าจ้างดนตรีสดไหนจะนักร้องนักดนตรีอีกนะครับ นะครับ ก็เป็นหมื่น ก็หลักหมื่น สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ ครับก็ฮอนประดิษฐ์นะครับฮอนประดิษฐ์รอยัล นี่สอนอยู่ข้างใน เดี๋ยวก่อนดูก่อน มีกี่คู่ มีสองคู่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า หนึ่งครับ สองคู่จริงๆมันก็เป็น จะเรียกว่าคู่ มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีตูดเดียว เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ตูดเดียว อาจจะเรียกว่าคู่มันก็ไม่ใช่นะ มันมีอยู่ คือ คือฮอนดอกเดียว มีสองปากนะครับ ฮอนดอกเดียวมีสองปาก แต่ใช้หนึ่งตูดนะครับ สองปากหนึ่งตูดก็ระบบไฟนะครับ นี่ ก็เป็นเลเซอร์นะครับ ระบบไฟ ระบบไฟเล็กๆนะครับ เล็กก็สวยนะครับ เล็กก็สวยเกียร์คอนะครับ ส่วนมากก็เป็นเกียร์คอ ส่วนมากจะแทบไม่เห็นเกียร์กลาง เกียร์กลางเขาอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เกียร์เกาะ อันนี้เกียร์คอนะครับ อืม